สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มายืนอยู่ที่หมู่สิบนะครับบ้านซอยทางกลางตำบลแสงตุ้ง อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ที่นี่ครับได้รับทราบว่าเกษตรกรใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาร์ซานในการทำให้ผลผลิตของเขาโดยเฉพาะทุเรียนนะครับแล้วก็อายุหกปีมีผลที่เป็นที่น่าพอใจรวมทั้งมังคุดด้วย ไปทราบกันครับว่าเคล็ดลับของเขานั้นใช้อย่างไรจนเป็นที่ถูกอกถูกใจและก็ประทับใจวันนี้มากันโอ้โหเต็มแผงเลยครับมาทั้งที่ปรึกษาการเกษตรมาทั้งผู้ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ให้ผู้ที่เป็นเจ้าของสวนใช้และเจ้าของสวนเองนะครับสองสามีภรรยาโอกาสนี้สวัสดีทั้งสี่ท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอกาสแรกขออนุญาตแนะนำตัวสำหรับผู้ที่เป็นแนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูก่อนครับ
ค่ะ ชื่อจุธารัตน์สดาวงศ์ค่ะ
พี่จุฑารัตน์นะครับ
ค่ะ พี่จุธารัตน์หรือเรียกว่าพี่ต่ายค่ะ
หรือพี่ตาย อ่าครับผมอีกท่านหนึ่งครับผม
ค่ะ
ค่ะ ฉัน คมคายไปตั้งถาโตค่ะ
ครับ
อยู่ที่ตำบลท่าสูงค่ะ
อ๋อเป็นคนที่มาร่วมกันแนะนำ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สวนนี้นะครับ
ไปด้วยอ่า
ค่ะ
เอาละครับทั้งสองท่านเจ้าของสวนสวัสดีครับ
ครับ
ท่านแรกสุภาพบุรุษชื่ออะไรครับ
นายจุมพลเกตโกวิทครับ
จุมพลเขตโกวิทนะครับ
ครับ
เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับอีกท่านหนึ่งครับ
ครับ
ปันนีมและสนิทจ้ะ
ปราณีนะครับมีชื่อเล่นไหมครับ
ถือปี๊ดค่ะ
ชื่อปี๊ด
จ้ะ
ครับ
และ
อืม
คุณพี่มีชื่อเล่นว่า
ทิแกะทิแกะ
ทิดแกะนะครับ
ครับ
ดังนั้นวันนี้นี่ทิดแกะนี่พี่ปี๊ดนะครับและก็ผู้ที่มาแนะนำ
ค่ะ
ก่อนอื่นผมขอถามผู้ที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูก่อนครับว่า เป็นอย่างไรถึงพาผมมาที่สวนแห่งนี้ครับ
ค่ะ ก็สวนของพี่แกะเองเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของคู่หูมหัศจรรย์ แล้วเห็นผลผลิตปีนี้
ครับ
ดี
นะคะ ทั้งลูกทั้งต้นทั้งใบคือมันสมบูรณ์มากค่ะอาจารย์
ครับ
อ๋อ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ไม่ได้ ยังไงก็ต้องบอกให้คนทั้งโลกได้รับรู้
ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราสุดยอดยังไงค่ะ
เอาล่ะครับพูดถึงขั้นนี้ผมถามพี่ปี๊ดก่อนแล้วเพราะอยู่ติดกับผม
จ้ะ
เนี่ย
พี่ปี๊ดครับสอบถามสักนิดนึงตอนที่เขามาแนะนำนั่นนะ เรามีอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ของเราแล้วไม่เป็นที่พอใจจนมาเจอคู่หูมหัศจรรย์แล้วเราพอใจตอนนั้นสวนเราเป็นยังไงครับ
สวนมันไม่สวยอย่างนี้อ่ะมันใบมันไม่มันมันแบบว่ามันมันใบมันไม่สมบูรณ์แบบเนี้ยใบมันออกจากเหลืองเหลืองมันบอกไม่ถูกอ่ะ
อืม
<laughs> พอเราใช้แบบนี้ขึ้นมาแล้วใบมันเขียวไงพอฉีดปั๊บใบมันจะเขียวใบใหญ่เพราะน้ำใบมันเล็ก
อืม
อ๋อครับ ตอนนั้นเรามาใช้เนี่ยตอนทุเรียนของเราเนี่ยตอนนี้เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันอีหมอนจ้ะ
หมอนทอง
จ้ะ
เรามีอายุที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นี่ มีอายุเท่าไหร่บ้างครับ
เอ
ไอ้ต้นนี้เท่าไหร่ฮะต้นนี้ที่เราอยู่หลังเรานี่กี่ปีครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณห้าปี
ห้าปี
อืม
จ้ะ
ห้าปีหกปีนี่นะ
ห้าปีห้าหกปีจะโตมากนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตอนนี้ห้าปีหกปีที่กำลังให้ผลผลิตในสวนเราเนี่ยมีประมาณกี่ต้นครับ
เอหกสิบต้น
หกสิบต้นนะ
หกสิบต้นแต่ไม่ได้ผลทุกต้นนะเพราะมันเป็นดอกมันเป็นดอกมังไง
อ๋อ
ใช่
ก็คือว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มใช้
ถึงเริ่มมาใช้ปีที่แล้วเนี่ยปี
ปี ปีนี้แหละเนาะปีนี้เริ่มเริ่มใช้
ปีที่แล้ว
ใช่
เลย
ใช่ไหม
ใช่แล้วเราเนี่ยก็ขำก็ชนกันนะนะ
อืม
ทำไมถึงชนกันเนี่ย
อ๋อ ก็เรียกว่าใช้มาหนึ่งปีอะ
ใช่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 
ใช่
เริ่มต้นครั้งแรกตอนที่ใช้นั่นเราใช้กับทุเรียนที่ว่าอายุห้าปีหกปีนี้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่เริ่มใช้เนี่ยชุดนี้ใช่ใช่
เริ่มใช้ห้าหกปี แล้วตอนนั้นเนี่ยไอ้ที่เราใช้ครั้งแรกนั่นน่ะทุเรียนเรามีปัญหาอะไรไหมครับมันออกดอกออกผลยังไงบ้าง
เอ๊ มันก็ มันก็ยังมันก็ลูกมันเล็กนะตอนที่ไม่ได้ใช้ตัวเนี้ยลูกมันจะเล็กมันจะไม่ทรงมันจะไม่สวยอะมันจะแต่ปีเนี้ยทรงมันสวยอะ
อืม อืม
เขาบอกว่าทรงเป็นเป็ดเหมือนกันนั่น
อืม
อ่า
แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่แต่ปีเนี้ยทรงสวยมาก
ครับ
ใช่
ปีนี้ทรงสวย
ใช่
คำว่าทรงสวยเนี่ยของพี่ก็หมายความว่ามันแตกต่างกับตอนที่เรายังไม่ได้ใช้
ใช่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 
แล้วว่าตอนเราเริ่มใช้น่ะเราใช้ตอนที่เราเก็บผลผลิตแล้วเหรอครับเริ่มตอนครั้งแรกอะ
ใช่พอเราเก็บผลผลิตแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยเขาเข้ามาแนะนำแล้วก็เริ่มจัดการใช้กันเลยไง
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
ใช้ครั้งแรกก็คือว่าหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วก็เริ่มบำรุงต้นเลย
ใช่แล้ว ใช่เริ่มบำรุงมาเลยใช่ใช่
ถูกไหมครับ แล้วก็เริ่มสร้างใบ
ใช่เริ่มสร้างใบแล้วก็เปิดตัดดอกของเขาเขาแนะนำมากับไทยเข้ามาเลยตลอดแหละ
ใช้ตามที่แนะนำเลย
ใช่
แนะนำ
ค่ะ
ใช่
วิธีใช้ครั้งแรกยังไงครับ
ใช้ครั้งแรกก็ใช้แบบ สองร้อยแล้วก็สิบซีซีไงแล้วก็เพิ่มเรื่อยๆพอมามันเป็นหางแย้แล้วก็เพิ่มเห็นเป็น
อ๋อ
สิบห้าช้อนอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อตอนแรกใช้สิบช้อน
ใช่ ใช่
ต่อสิบช้อนนั่นเวอร์แพนและไคโตซานกี่ช้อนกี่ซีซีครับ
สองร้อยซีซี
สองร้อยซีซีน้ำเท่าไหร่ครับ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
น้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ตอนนั้นใช้วิธีการคือกี่วันครั้งครับ
ใช่ เอ๊ตอนที่แรกก็ใช้สิบห้าวันแล้วตอนหลังพอมันเป็นหางแยบเลยก็เพิ่มมาเหลือเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ใช่ไปเรื่อย
พอเป็นหางแย้เดี๋ยวมันมันจะไปบำรุงลูกละ
ๆใช่
ก็เลยใช้กันเรียกว่าเจ็ดวันเลย
ใช่เจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีด
ก็สม่ำเสมอมาเรื่อย
ใช่
จนมาถึงขั้นที่เก็บลูกเลย
เนี่ยถึงขั้นเนี้ย
วันนี้เก็บลูก
อืม
นี่ผมก็อยู่เดือน
ใช่
ปลายเดือนเมษาละ
ค่ะ
นะปลายเดือนเมษานี่กำลังเก็บลูกนี่เป็นรุ่นลูกลูกรุ่นแรกแล้วเปล่าครับ
รุ่น นี่จะเป็นรุ่น เป็นรุ่นรุ่นรุ่นพฤษภากลางกลางเดือนที่จะเก็บได้รุ่นเนี้ยมันเป็นมันไม่ใช่ทำสารอะมันเป็นทุเรียนออกเองอะ
อ๋อออกธรรมชาติ
ทุเรียนออกเองธรรมชาติไม่ได้ทำสาร
ใช่ มันไม่ใช่ทำสารถ้าทำสาร
ไม่เคยทำสารจึงปีง
อืม
ใช่
ที่สวนนี่
ทุเรียนไม่ทำสาร
ไม่ได้ทำสาร
ใช่
ครับ
อืม
ไม่ทำสารก็รุ่นนี้จะไปเก็บประมาณเดือนพฤษภา
พฤษภาใช่กลางกลางเดือนใช่กลางกลางเดือน
เดือนหน้าสิ กลางกลางเดือน อ๋อ
เนี่ยดูเนี้ย
ครับ
ใช่
ก็หมายความว่าอันนี้ทำทุกอย่างตามธรรมชาติไม่มีสาร
ธรรมชาติเลยไม่มีสารเลย
ครับ
อืม
ที่นี่จะไม่ใช้สาร
พอไม่มีสารก็ต้องใช้
ไม่มี
ก็
เราก็ใช้คู่หูอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช้สองตัวนี้
ใช่ใช้กูหูแล้วถ้าเกิดมีหนอนเราก็ใช้เอหนอนเข้าไปนิดๆหนอน
ยาฆ่าหนอน
ยาฆ่ามายา
ใช่
ยาฆ่าแมลงฆ่าหนอน
ฆ่าหนอน
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันใส่เข้าไปนิดๆเองเข้าไปสักห้าสิบซีซีอะไรแบบนี้
ใส่เข้าไปด้วย ห้าสิบซีซี
ใช่ไม่ใส่มากนะ
ไม่ใส่มาก
ใช่เพราะเราเพราะ เจ้าของสวนอะแพ้ยาค่ะหนอนเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
<laughs> กลัว
อ๋อที่เราแพ้ยาฆ่า
แพ้ยา
ฆ่าแมลง
ใช่
อาการแพ้เป็นยังไงครับ
มันมันเวียนหัวบางทีมันก็ไม่ไหวเวียนหัวมันก็หน้ามืดอะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่บางทีนอนเลย
โอ้โห แล้วครับ ตอนที่เมื่อก่อนเนี้ยก่อนเมื่อเมื่อปีก่อนๆตอนพี่ปี๊ดทำสวนครั้งแรกๆนะใช้เคมีก็เกิดอาการนี้
ใช่ จัดการนี่แล้วก็เลยไม่อยากใช้มากไงก็เลยเขามาแนะนำเนี่ยก็เลยลองไง
ก็กลายเป็นว่าตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเป็นหน้ามืดเป็นลมอีกเลย
เออเนี่ยเนี่ยแค่ตัวเนี้ย
โอ้โห
ก็เลยใช้คือคือชอบใช้ยาฆ่าแมลงนิดเดียวเองอะเราไม่ได้ใช้มากอะ
นิดเดียว ครับ
อืม
แล้วคนที่พ่นก็ไม่ใช่เราด้วย
ห้าสิบ ห้าสิบ
เราอีก
ใครพ่นอ่ะ
พ่นเองเลย
นี่
พ่นเองเหรอครับ อ้าว
<laughs> เป็นคนจัดการเองสมยาเองพ่นเอง
อันนี้ลากสายค่ะอาจารย์เหมือนฉันเลย
แล้วพี่ที่แกทำอะไร
อันนี้หลักสาย หลักสาย
ลากสาย
ลากสาย
ติดเครื่อง
โอ้ยนะครับ
ติดเครื่อง
ช่วยมั่งนิดหน่อย
ช่วยบ้างนิดหน่อยนะครับ
ครับ
เออใช่
แต่เนื่องว่าจากที่เราร่วมกันมาตลอด
ครับ
ใช่
ก็รู้กันว่าสวนแห่งนี้นะครับแล้วก็ทำตอนนี้ไอ้ตัว อายุหกปีนี่เห็นว่าออก
อืม
กี่ต้นนะครับเมื่อกี้ประมาณยี่สิบสองต้นใช่ไหม
เออ นะประมาณนั้นแหละ
เขานับอยู่
ประมาณยี่สิบสองต้นในหกสิบต้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือมาทำแล้วได้ได้ผลดีมากเลย
ใช่
ครับ
สวยงามมากเลยก็หมายความว่าเพิ่งมาทำแล้วได้
แต่แต่คันนี้ละ
ขนาดนี้
ครับ
ใบสวยใบใหญ่
สวยมากเลยนะ
ใบดำ
อืม
ครับ
ค่ะ
ไอตอนเราเราเรารู้จักครั้งแรกนั้นเรามั่นใจไหมกับผลิตภัณฑ์คู่
ไม่มั่นใจ <laughs> บอกกงๆไม่มั่นใจพอใช้แล้วประทับใจมากอ่ะ
อืม
อืม
ไม่มั่นใจอ่ะก็จะเดินหนีแล้วอ่ะก็เลยเอาก็ลองแบบ
เขาไม่ค่อยมั่นใจลังเลค่ะ
ที่แรก ใช่ลังเลลังเลมาก
ก็เลยบอกว่าเจ๊ใช้แล้วเจ๊บอกมันดีมาก
ลังเล
ลองใช้เลย เพราะว่าเจ๊ลองแล้วก็เลยบอกอย่างนี้
ลังเลลังเลอยู่
แล้วเอาลังเลอย่างนั้นแล้วเราตอนนั้นพอลังเลแล้วเราใช้อะไรล่ะครับถ้าเราจะใช้จริงๆอ่ะ
อืม
ก็ก็ใช้ยาท้องตลาดทั่วไปนี่แหละแต่ที่ว่าเขามาบอกว่ามัน
อืม
มันลองดูลองก็ลองว่าของเรามันก็มันไม่ได้ว่าจะสวยเกินไหม
ครับ
อืม
ก็เลยว่าลองใช้ดูแล้วพอใช้มันจะมันเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยใบมันใหญ่
อืม
คือใบไหนมันหนามันมันคือว่าบอกบอกไม่ถูกกันนะก็จากที่เห็นเนี่ย
ก็คือว่าสวยเนี่ย
หนามยาวสวย
สวยอ่ะ
บอกบอกไม่
ใบ
อ่า
ถูกคือสวย
บอกไม่ถูกอ่ะ
ใบใหญ่ใบเขียว
ใบใหญ่
เนี่ยใบ
อืม
เนี่ย
เป็นอย่างเงี้ยสวย
ตอนนี้เราดูแค่เรื่องของการที่ดูแลทุเรียนแล้วก็มีความประทับใจเรื่องใบมันใบใหญ่ใบหนานะครับความแข็งแรงของใบเพราะใบนี่มันจะบ่งบอกถึงการมีลูกที่แข็งแรงถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอตอนพอ เรื่องของบำรุงใบดีแล้วเนี่ย แล้วเรื่องของดอกล่ะครับตอนนั้นที่มันเป็นดอกอะ ดอกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ดอกมันก็สมบูรณ์นะดอกก็สมบูรณ์นะก็ดอกมันก็โอเคอะใช่แต่ดอกไม่โอเคลูกไม่โอเคอะ
อืมใช่
หมายความว่าการติดของดอกเป็นยังไงครับตอนนั้น
อืมการติดของดอกมันก็เป็นจุกๆใหญ่ๆไง
ครับ
แล้วมันก็บานก็บานมันจุกๆใหญ่ๆเป็นก้อนๆนี่เราไปแต่งมันออกไง
แบ่งออก
ใช่
อืม
แต่งออกต้องเบิกอ่ะ
เพราะว่าเขาก็บอกว่าถ้าจุกใหญ่ๆแล้วมันจะมีหนอนใช่หนอนเข้าก็เราก็กลัวหนอนมันมีหนอนเข้าไปฉีดยาไม่ถึงอะ
ครับ
แล้วก็เลยแต่งให้มันเป็นแบบนั้น
โอเคแล้วก็เป็นลูกอย่างนี้
ใช่
ผมถามนิดนึงก่อนหน้านั้นน่ะเรื่องพวกโรคแมลงของสวนเรามันมีไหมครับ
ก็มีนะก็มีพวกแอร์เลยเพี้ยเรียกตัวก็ขาวเพี้ยไก่แจ้
เพี้ยไก่ เพี้ยแป้ง
เจ๊ไก่แจ้
เนาะเพี้ยแป้ง
เพี้ยแป้งเพี้ยไก่แจ้
เพี้ยไก่แจ้
อะไรนั่น
พวกเนี้ย
เพี้ยแป้ง
นั่นนั่นฉันเรียกไม่เคยถูกนั่นแหละไอ้ตัวก็ขาวอ่ะ
ถ้าแป้งเพี้ยไก่แจ้พวกเนี้ย
อืม
แล้วตรงนั้นเราเราทำยังไงกับมันครับ
ใช่ใช่ใช่มีมี มันก็มันก็จับลูกดำไปดิเราฉีดยามันมันไม่ได้มันคือมันไม่รุดมันก็จับลูกดำไปมันก็เป็นเชื้อราไง
อ๋อและและตัวคู่หูช่วยช่วยเหลือได้บ้างไหมครับ
อืม
พอฉีดคู่หูไปแล้วปัญหานั้นไม่ไม่มีอ่ะ
อืม
ไอ้ปัญหาที่มีลาแปงที่จับลูกทุเรียนน่ะเนาะ
ครับ
ไม่เห็นมีอ่ะมองไปไม่เห็นมีอ่ะ
อืม
ไม่เห็นมี
ลูก
ใช่
แล้วโรคล่ะครับพวกที่โรคของทุเรียนในสวนของพี่มีไหม
เอ๊ะมันไม่มีนะช่วงเนี้ยแต่จะเป็นช่วงหน้าฝนนะมันจะมีโรคใบติดแต่เราก็ฉีดยามันก็เอาอยู่อ่ะ
อ๋อก็ใช้เคมีร่วมด้วย
ใช้เคมีร่วมเป็นนิดหน่อยแน่ที่บอกเนี่ยไม่ได้มากเกินอ่ะ
นิดหน่อย อ๋อ แต่ส่วนใหญ่ก็คือใช้คู่หู
ใช้ คู่หูร่วมด้วย
เป็นหลักเลย
เป็นหลักใช้คู่หูเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ใช้เคมีรวมเนี่ยพอเป็นโรคใบติดแล้วก็ใช้ยาอีกทีเลยอะตองอะไรพวกนี้รวมนิดๆหน่อยแล้วก็ฉีดขึ้นไปมันก็หายเงี้ยมันก็
ใช้ตลอดนะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมาเข้ามารบมารบกวนเราไง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดที่ไม่ลับนะครับและสามารถจับต้องได้
อืมไม่รับอ่ะ ใช่
ว่าชีวิตของเรานั้นก็ปลอดปลอดภัยจากเคมีปลอดภัยจากการที่เรียกว่าเราแพ้สารต่างๆ
ใช่
ก็ลดลงไปเยอะ
ลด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 ต้นทุน
เมื่อคำว่าลดไปเยอะเนี่ยก็หมายความว่าต้นทุนที่ใช้ในการผลิตที่เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้พี่ใช้เคมีต่างๆรวมทั้งอาหารเสริมปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยพี่ใช้ไปสักกี่หมื่นครับในสวนของเราเนี่ย
ตังชุดนั่นมีอยู่หมดไปห้าหมื่นมีทุเรียนอยู่ที่ต้นนะที่นั่นที่ต้นนะที่เราตัดแต่ไป
ค่ะ
อืม เออ
นะอยู่
สิบกว่าต้น
ใช่หมดไปห้า
ใช้ต้นทุนห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ตอนนี้ที่ออกมายี่สิบสองต้นเดือนมีทั้งหมดหกสิบต้น
ใช่
ต้นนั้นกำลังบำรุงกันนะครับ
ใช่
ขณะนี้ใช้ต้นทุนไปแล้วเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ มันก็อยู่ประมาณสองหมื่นได้เพราะว่ามันมีตัวนี้ควบคู่มันด้วยไงแล้วเราก็
อืม
อืม
ใช้ยานิดๆหน่อยๆเองแค่ไม่มากแล้วปุ๋ยเราก็ใช้แต่เราใช้ไม่ได้มากเกินไงต้นละโลสองโลแล้วก็สาดเราไปเรื่อยแล้วแต่ว่า
อืมใช่
เป็นบางช่วงบางทีเป็นหางแย่ก็สาดค่อยๆสาดไปเงี้ยเราไม่ได้สาดทิ้งหวบหวบสี่ห้าโลมันเถอะไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ได้ลดมาก ไม่ได้สาดมาก
อ๋อ
สาดน้อย
ไม่ได้หวานมาก
ครับ
อ้อยอ้อยอ้อยให้มันกิน
หวานหวานน้อยแต่เราหวานบ่อย
ครับ
อ๋อก็เรียกว่า ลดต้นทุนครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ๆลด ลดต้นทุนเยอะลดต้นทุนเยอะ
เยอะเลยนะจากห้าหมื่นหรือสองหมื่นกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ครึ่งแล้วล่ะ
ใช่ใช่ เออใช่ใช่
ๆค่ะ
นะครับมันค่อน
ใช่
มาก
มาเลย
มากมากกว่า <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับสี่สิบ
ลดต้นทุนเยอะทีเดียว
สำหรับเรื่องของทุเรียนเราคงจะเข้าใจกันดีว่าพี่ประทับใจแล้วล่ะแต่ในสวนเนี่ยจริงๆก็มีเงาะมีมังคุดมีลองกอง
ใช่
แต่ผมจะขออนุญาตถามที่มังคุดพอนะครับเพราะว่าเห็นมังคุดเนี่ยใบเขียวใบมันเริ่มเลยนะครับ พี่ปณีครับส่วนของมังคุดเนี่ยเราได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์
ใช่
ไปเมื่อไหร่นะครับ
ใช้พ่อก็เนี่ยใช้พ่อก็ใช้ทุเรียนเนี่ยพวกเราฉีดยาตัวเดียวกันหมด เราจะไม่แบ่งตัวยาเลย
อืม
อ๋ออัตราส่วนเท่ากันด้วย
เท่ากันหมดเลยเพราะอัตราส่วนจะเท่ากันแล้วจะใช้ยาตัวเดียวกันหมดแต่บางคุดปีนี้ลูกใหญ่มาก
เหรอครับ
ใช่
ครับ
อืม
จำนวนวันล่ะครับที่ของมังคุดก็คือพ่นทุเรียนเท่าไหร่มังคุดพ่นเท่านั้น
ใช่
เวลาเดียวกันเลย
เวลาเดียวกันแล้วมังคุดสุกเร็ว
มังคุดสุกเร็ว
อืม
ใช่
ปีนี้มังคุดเราออกแล้ว กลับเมื่อก่อนที่เรายังไม่เคยใช้คู่หูมหัศจรรย์นะ มันเป็นอย่างไรครับเมื่อก่อนที่ยังไม่เคยใช้อะ
เมื่อก่อนที่ไม่เคยใช่เลยผู้ มันลูกมันเล็กนะแล้วปีนี้ลูกมันใหญ่แล้ว
ครับ
การสุกอ่ะ มันสุกช้าฝ่าแพ้ตัวนี้ ตัวเนี้ยถูกเร็ว
อืม
อ๋อเหรอครับ
เราคือเราฉีดเจ็ดวันฉีดเหมือนอย่างเนี้ยทุเรียนเนี่ยเราฉีดทุเรียนเลยเราก็ฉีดเนี่ยมันจะสุกเร็วมาก
อ้าวก็เมื่อสุกเร็วก็ผลผลิตเราออกก่อน
ใช่
ราคาก็ต้องดีก่อน
ราคามันดี
ถูกไหมครับ
ใช่
ดีกว่าเขาเพราะถ้าไปออกเท่าเขา เขาก็กดราคาเรา
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ออกก่อนนี่โอ้โหเศรษฐีนิยมรับประทานของใหม่ นะครับคำว่าสีสวยนี่มันคือยังไงครับพี่
หัวหัวมันจะเขียวลูกมันจะ ลูกมันจะเขียวหูมันก็จะเขียวอะ
อืม
แล้วลูกมันจะใหญ่แล้วผิวมันจะมัน
ผิวมันดี
อืม ผิวมันค่ะ
ผิวมัน
ครับ
ลูกใหญ่และบางคนเนี่ยเขาบอกว่าลูกของเราเนี่ยถึงแม้ ติดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเพราะมันโตเท่ากันหมด ต้องเด็ดออกไหม
เอ๊ไม่ต้องเด็ดนะแค่ตัวเนี้ยฉีดอะเดี๋ยวมันเหี่ยวไปเองมันมันจะหลุดไปเองของมันโดยอัตโนมัติเลย
นี่ นี่ไม่เลี้ยวอ่ะมันหลุดไปเหลือลูกเดียวเดียวเดียวทั้งนั้นเลย
มันจะเอาจะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
กลายเป็นลูกเดียวเป็นที่ต้องการเลย
ใช่
ครับ
เนี่ยข้าง
อ๋อ
หลุดออกเองมัน
ล่างเนี่ย ที่แรกก็เนาะที่แรกก็บางแรกก็ยัง หนักใจว่าเอ๊ะมันเป็นไปเลี้ยวมันจะทำยังไงปีนี้ก็เลยเอาตัวนี้ไปใหญ่เลยแล้วมันก็เลยลูกมันเลยใหญ่
อืม อืม
มันก็เป็นลูกเดียวเนาะไล่ที่ไม่ต้องการมันก็จะเหี่ยวลงไปเองมันเลย
อ๋อ
อืม
โอ้
แล้วสวย
ลุงพลยังไปดูอย่างนี้ก็ว่าสวยใบงามขึบแบบเนี้ยเขียวปึ๊ด
สวยสวยสวย สวยมาก
ก็เหมือนทุเรียนเหรออาจารย์เราไม่ต้องไปตัดแต่งมากมันหล่นเอง
เออเขียวปึ๊ด
ค่ะ
มัน
เหรอครับ
เออ
ผมเมื่อก่อนนี่เขากังวลกันเนาะเรื่องมังคุดไฟเลี้ยวเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ครับ
ว่า
กังวลละ
ไม่ต้องกังวลเลย
เดี๋ยวนี้ไม่มีอ่ะเดี๋ยว
ใช้ตัวเนี้ย
ใช้สองตัวนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว <chuckles>
นี้ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนี้มีอ่ะ
ยอดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับสุดยอดเลย
เออ
อืม
นะครับแล้วก็มีห่วงอะไรไหมครับในการที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้มีความกังวลอะไรไหมครับ
เดี๋ยวนี้ไม่กังวลตอนนั้นยัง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 ห้าสิบห้าสิบอะ
อื
<laughs> เราไม่เชื่อมันเนี่ยเพราะเราไม่เคยใช้
ม
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้ใหม่ละ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจเต็มร้อยว่า
เอาละ
อืม
ต่อไปต้องใช้ตัวนี้ตลอดอะ
ครับผม
อืม
ถ้ามั่นใจขนาดนี้ครับพี่ปราณีครับผมก็อยากให้พี่ปราณีนะครับ ได้ แนะนำกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ปลูกทั้งทุเรียนปลูกทั้งมังคุดอะไรต่างๆเนี่ย เพิ่มความมั่นใจว่าคู่มหัศจรรย์นั้นเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรอย่างไรเรียนเชิญครับ
ให้ทุกคนลองใช้ดูแล้วมันเยี่ยมจริงๆสุดยอดอ่ะ
อืม
<laughs> แค่นี้
แค่นี้ เออโบราณนะ
ความประทับใจคือรวมอยู่ตรงนั้นหมดแล้วค่ะ
รวม
ครับ
อาจารย์
หมดแล้ว
ว่ามันสุดยอดจริงๆอ่ะ
ค่ะ เออ
เขาเรียกว่าคำสั้นๆคำง่ายๆแต่
ใช่ค่ะ
ครับ
กินใจประทับใจเหลือเกิน
ใช่ค่ะใช่
ครับ
นี่พี่ปราณี
อันนี้ออกจากความรู้สึกจริงๆที่ใช้เอง
ครับ
เอ๊ะพี่ต่ายครับ พี่ต่ายได้บอก ทั้งสองท่านไหมว่า เราอะมีปุ๋ย นะครับเวอร์คลาสตราหญิงเกษตร
ค่ะ
ซึ่งใช้ทางดินแล้วก็เป็นลักษณะของจุลินทรีย์นะครับที่จะลงไปช่วยทำให้ดินเนี่ยนะครับปลดปล่อยแร่ธาตุอาหารไปยังต้นทุเรียนโดยตรง
ค่ะ
พี่ต่ายได้แนะนำหรือยังครับ
ค่ะ ก็เห็นพี่เขามีปุ๋ยยี่ห้ออื่นใช้อยู่ ก็เดี๋ยวบอกว่าหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จะมาแนะนำให้ใช้
หญิงเกษตร
ค่ะ
ครับผม
หญิงเกษตร
เพราะหญิงเกษตรเนี่ยขนาดนี้นะครับกำลังเป็นที่ ฮือฮา
ค่ะ
ว่าสามารถปลดปล่อยนะครับสารอาหารได้ต่อเนื่องและก็ยาวนาน ใช้ควบคู่กับคู่หูมหัศจรรย์รับรองได้ว่าผลผลิตของท่านเนี่ยเพิ่มเติมแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นและสำคัญครับทุกอย่างที่พี่ว่าสวยแล้วอ่ะมันจะสวยเป็นสองเท่าสามเท่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีผลผลิตต่อให้มากขนาดไหนก็ไม่ต้องปลิดทิ้งไม่ต้องปลดทิ้งมันจะบำรุงครบถ้วนเลยครับแหมวันนี้พี่น้องเกษตรกรครับก็ถือว่าท่านทั้งหลายนั้นได้รู้แล้วนะครับว่าเคล็ดที่ไม่ลับอาวุธที่ไม่ลับด้านการเกษตรอยู่กับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรเป็นอย่างดีวันนี้เราทั้งห้าโอ้โหวันนี้เยอะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆเต็มหน้าจอ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งมาบอกท่านทั้งหลายว่าการเกษตรที่ยั่งยืนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านที่สำคัญครับไม่มีสารเคมีเจือปนรับรองได้ว่าชีวิตเกษตรกรไทยยั่งยืนวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน <coughs> พร้อมทั้งสี่ท่านขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าสวนทุกท่านที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วเป็นผลดีเพื่อจะบอกพี่น้องต่อไปใช้ดีใช้จริงใช้แล้วชอบบอกต่อเออลืมไปครับพี่พี่ตาย
ลืม
ค่ะ
มันมีเทคนิคอยู่อันหนึ่งว่า
ลืมไป
เมื่อใช้แล้วชอบบอกต่อกระบวนการนี้จะช่วยลดต้นทุนอย่างไรครับ
ค่ะถ้าวันนี้เราใช้ดีนะคะเราแนะนำบอกต่อยังจะมีเงินคืนกลับด้วยลดต้นทุนลงไปด้วยค่ะอาจารย์
โอ้โห
ค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆเลย
ซื้อใช้แล้วยังมีเงินคืนกลับบริษัทเขามีผลตอบแทนให้กับเราด้วยเนาะเดี๋ยวพี่แกะซื้อแล้วก็จะมีเงินคืนกลับด้วย
ครับผม
โอ้โห
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเข้าตามระบบละรับรองได้ว่าลดต้นทุนแล้วลดต้นทุนอีกวันนี้เราทั้งห้าลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวอร์แพน
เวอร์แพน
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
มีเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เย้
เย้